มา พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากินตำบักถั่วครับ ตำบักถั่วเนาะครับเนาะ ได้มาม่าคนละถ้วยกับบักขี้ดื้อครับ อ่ะพี่น้อง โอ้โห อ่ะกินลูกกิน กินเหนียวเหรอ นี่ก็ได้แคบหมูนะครับเนาะ โอ้ย ลองเบิ่ง บ่ได้ไปใส่ครับ
มันจะขอหนู
แซ่บคัก แซ่บคัก มาพี่น้อง มาแซ่บๆ กันครับ ไข่เนาะ เมียต้มไข่ไว้ นี่ครับ ขี้ดื้อครับ ครับ
หิวน้ำ
ครับพี่น้อง ครับ ตำบักถั่ว
พ่อบอกยายว่าเอาลงมานั่งกิ